กันสาธุชนพุธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านหังหลยได้พากันสมาทานศีลสมาทานไปกรมรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปขอท่านทันหลายได้โปรโด,ดตั้งใจสดับในเรื่องของเมตตาคือพรหมหารสี่ในขั้นสุดท้าย ความจริงพรม,มิหารสีนี่ผมได้พูดไว้แล้วว่าแต่หากว่าท่านบุญใดตั้งใจจริงมีทิบ,บาทสี่คือชั้นทะความพอใจวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นข้าศึกจิตตะสนใจฝากใ่ในเรื่องนั้นอย่างแท้จริงคือพระมิหารสี่ มีมังสายใช้ปัญญาดูว่าอารมณ์ที่ผ่านมาภายนอกเป็นอารมณ์ของความดีหรือว่าเป็นอารมณ์ของความชั่วถ้าเป็นอารมณ์ของความดีเราก็รับถ้าเป็นอารมณ์ของความชั่วเราก็ไม่รับถ้าจิตใจของบรรดาท่านนันหลายทรงอธิบาตสีนี้ครบถ้วน สำหรับพระมิหารสี่ก็จะสามารถทำให้ทน่านหลายเป็นพระหันได้โดยโดยเรื่อโดยรวดเร็วจงจย่ลืมทรใม้อีกข้อหนึ่งว่าเราจะแก้กิเลสต,ตัวไหนกิเลสต,ตัวนั้นมันเข้ามายุ่งกับใจเราเสมอเพิ่มเป็นคาสึกถ้าหากว่าเราจะแก้ความโลภทรัพย์สมบัติมันจะเกิดขึ้นมามากโดยที่คาดไม่ถึง ถ้าจิตของเราไปติดทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้น,สนแสดงว่าเราก็แพ้กิเลสถ้าหากว่าเราจะแก้ราคะความรักในเพศด้วยความสวยสดงดงามนั่นจะพบกับแขกที่มีเพศตรงกันข้ามมีลักษณะท่าทางสวยงามสงามา่าผ่าเผยเต็มอุดมสมบ,บูรณ์โดยทรัพย์สิน มีจริยาเพียบพร้อมเป็นที่อนา,านารักมาย่โย,ยู่นถ้าจิตใจของเราไม่คล้อยตามไปชื่อว่าเราชนะถ้าเราคล้อยตามไปมีความพอใจเราก็แพ้แก่กิเลสเวลานี้บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรม,มโลก,กรเชษกกำลังเจริญพรหมวิหารสี่มีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชา้าริเสียใครมุมเบกขาวางเฉยต่อรมของความชั่วในขณะที่เราทรงพรมิหารสี่นี้เพื่อเป็นการตัดกิเลสตัวสำคัญคือโทสะก็จงระมัดระวังว่าการที่มีาเกิดโทสะก็ยังไม่คาดฝันมันจะมีมาทิ้ง เราอยู่เฉยๆอาจจะมีคนแกล้งมาหาเรื่องก็ได้เรื่องท่านหลายเหล่านี้ผมประสบมามากในขณะที่ฝึกแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้แบบสบ,สบายๆทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับกำลังใจแล้วอิทธิบาทสี่อย่างเดียวสำหรับวันนี้จะเห็นว่าจะไม่พูดอารัมพบทมากเพราะเป็นวันจบการเจริญพรหมหารสี่ของท่าน ผมได้กล่าวมาแล้วถึงขั้นอนาคามีผลเพราอว่าการเจริญพรม,มิหารสี่เป็นพระอนาคามีไม่ยากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเรามีเมตตาความรักรักใครรักเราในแบบเป็นตัวสำคัญกุณนาความสงสารเราสงสารใ,ใครเราสงสารตัวเรา มุทุตามีจิตอ,อนโยนไม่ช้าในสิยาคือไม่มีอารมณ์เครียดในเะมื่อความดีมันเข้ามาถึงอุเบกขาวางเฉยเฉยต่อรมภายนอกเฉยต่อรมภายในเฉยต่อ,อากายของขันห้าความจริงการเจริญพรมิหารสี่นี่เป็นพระรหันได้ไง่ายที่ผมว่ารักเราเลยก็เพราะอะไร เพราะว่าถ้าจิตของเราไปติดในกามาชันทะก็ชื่อว่าเราเป็นคนไม่รักตัวเราเองเพราะกามาถันชันทะเป็นแก่กามฉันเนือกามาคุณห้านี่กระปบสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศอันนี้มันเป็นของไม่ดีอะไรที่ไหนมันสวยจริงกลิ่นที่ไหนมันหอมเสมอ รสที่ไหนมาอร่อยเรื่อยตลอดวันตลอดสมัยสัมรับคาสัมผัสผเป็นเหตุเกิดความสุขใจแต่มันทุกอะไรบ้างนี่มันเป็นของไม่ดีถ้าเรารักตัวเราจริงๆเราก็ไม่ไปยุ่งกับราคะคือความรักถ้าสำหรับโลภะความโลภความร่ำรวยมันเป็นของดีแล้วว่ามันเป็นของเ,วเวลวไปเหตุนำมาสร่างความสุขแล้วไ่เหตุนำมาซึ่งความทุกข์ เราจะมองกันจริงๆคนที่รวยก็แก่ก็ป่วยก็ตายด้วยกันทุกคนแล้วก็มีอารมณ์ร่าร้อนทรัพย์สินทั้งหลายที่เขารวบรวมไม่ได้ไม่มีใครนำไปได้เมื่อเวลาตายหากเราไปติดรวยก็สแสดงว่าเราไม่รักตัวเองการที่เราจะรักตัวเองเราต้องเป็นคนวางภาระในความต้องการร่ำรวยเสียนี่มาอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธนี่เป็นอารมณ์ของความเล่าร้อนไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยเราจะฆ่าเขาเขาก็ตายเราจะทักแกล้งให้เขามีทุก์เขาก็มีถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาก็ตายเราไม่แกล้งแกล้งเขามีทุกขเขาก็ทุกอยู่แล้วฉะนั้นจะต้องไปทำทำไมถ้าเรารักตัวเราก็อย่าสร้างโทสะความโกรธใหานไม่เกิดขึ้น มันสร้างความเล่าร้อนแบบเปล่าไม่ได้เกิดประโยชน์ใครจะบ้าก็ไปให้เขาบ้าไปตามเรื่องตามราวเป็นอันว่าคนที่ทําให้เราโกรธเราคิดว่าน่นเขาบ้าเขาบ้าตรงไหนบ้าชีวิตบ้าฐานะบ้าความเป็นอยู่เพราะอะไรเพราะคนโกรธก็มีอาการเหมือนคนบ้าน,นั่นเองยามปกติคนทุกคนต้องการความสงบสงียมต้องการความเรียบร้อย ถ้าเราว่าความโกรธเกิดขึ้นสติสัมปชัญญะแห่งความดีมันก็หายไปมันก็เหลือแต่ความเลวมันหลังไหลไหล,หลมันนอกหนานี่ถ้าเราสงสารตัวเราเองเราก็จงอย่ากโกรธเพราะถ้าเราไม่โกรธเราก็ไม่บาดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระามด่าพระพุทธเจ้าต่อหน้าทารกำนันองค์สมเด็จพระทรงไทยก็ทรงเฉย พรามชี้หน้าบอกว่าพระสมณะโคดมแก่แพ้ข้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงถามว่าแพ้ตรงไหนพรามยืนตอบว่าฉันด่าแกแกไม่แก,แก,แก,แกไม่ดา่าตอบข้าแก่แพ้ข้าสมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว,ว่าพรหมณะดูก่อนพราามต่ถาคดคิดว่าแต่ใครค้นดา่าต่ถาคต ถ้าตาทาคตเป็นดาตอบคนนั้น,สนแสดงว่าตาาคตน่าเลวกว่าคนนั้นเป็นอนวุวาพระพุทธเจ้าทรงด่าพรามอย่างหนักพรามมีปัญญารู้สึกตัวคิดว่าตัวผิดปเปอร์เซ็น์แล้วจึงนั่งขอยงถวายนมัสการองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วแลวกล่าวว่าภาสิทธิ์ที่ไตัดปน,นีเป็นของดีมากประเสริฐมาก คลายกับไงพ่อหม้อ่งหมอ้หมอที่กําลังความอยู่ให้ปากโชว์ขึ้นรับน้าฝนแล้วจึงได้พน้อมจิตใจข้นตนขอบวทในพระพุทธศาสนาเพราะอาศัยที่รู้ตัวว่าชั่วของพราหม์ไม่ช้าพราหมณ์ก็จะสําเร็จอร,รหัตผลเป็นพระอริยะบกคลเบื้องสูงในพระพุทธศาสนานี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราควรจะศึกษากัน จงคิดว่าคนที่มีความโกรธก็คือคนบานบบานในชีวิตบ้านในฐานะเมาในศักดิ์ศรีซึ่งมันไม่เป็นของจีิไม่เป็นของจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจงมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกขังถ้าเราเมามันก็เป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาในที่สุดเราก็ตายแจแบกยุทธามันดาศักดิ์ไปทางไหนกัน เป็นนั้นว่าเรื่องของการเจริญพรหมิหารสี่เป็นอรหันง่ายเป็นอรหันเพราะเรารักตัวของเราเองเราสงสารตัวของเราเองเรารักตัวเราก็คือเราก็ไม่ทําความชั่วเพราะความชั่วมันเป็นเหตุแห่งความเร้าร้อนเราสงสารตัวเราเราก็ระวังไม่ความชั่วไม่เกิดขึ้น ข้อสุดข้อดีสามมีจิตอ่อนโยนคือกำลังจิตไม่แข็งไม่กระด้างใครก็ทำดีทำชั่วจังเขาเราพยายามรรกสายกำลังใจของเราให้บริสุทธิ์อุ้มเบกขาวางเฉยต่ออารมณ์ทั้งหมดคือเบกอารมณ์ที่มันมาจากกระแสะเสียงก็ดีมาจากการทางกายก็ดีทั้งอารมณ์ภายนอกและอารมณ์ภายใน อารมณ์ภายนอกหมายว่าตาสัมผัสรูปไม่สนใจในรูปหูสมัมผัสสัผัดเสียงไม่สนใจในเสียงจมูกสัมผัสกลิ่นไม่สนใจในกลิ่นลิ้นสัมผัสรสไม่สนใจในรสกายสัมผัสแต่ต้องไม่ไม่มีความสนใจในการสัมผัสนี่เรียกว่าอารมณ์มาจากทั้งภายนอกและภายในอ,อารมณ์ภายนอกเราชอบใจในรูปชอบใจในเสียง อารมณ์ภายในได้กาลังใจที่เขาไปชอบเห็นรูปสวยเราชอบนั่นอารูปไป็นอารมณ์ภายนอกความรู้สึกเปอารมณ์ภายในระวางสิให้หมดถ้าเรารักตัวเรานี่ถ้าเราจเจริญพรมิหารสีจริงๆพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าเราจะรักใครเนะี่ยเราต้องรักตัวเราก่อน ถ้าเราสงสารเขาเราก็สงสารเราก่อนเราจะช่วยเขาเราต้องช่วยตัวเราก่อนอย่างพภาสิตโบราณที่เน้กล่าวว่าถ้าเย้าเตี้ยไปอุ้มคอมมันก็ไม่มีความหมายต่างคนต่างเตี้ยด้วยกันคนที่จะอุ้มคนขึ้นมาได้ให้มันพ้นพืนพ้น,นดินคนที่อุ้มต้องมีกำลายกายสูงกว่าใหญ่กว่าบุาคคลที่ถูกการอุ้มชันใดแม้แต่การปฏิบัติ ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสสนดาหก็เหมือนกันเราจะทําให้ชาวบ,บ้านเขาเป็นสุขเราต้องทําใจของเราถึงความสุขเสียก่อนมาตอนนี้เราก็มาพูดกันว่าเราจะทํำยังไงละมันถึงยัขจริงๆเราขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงทุกวันที่เราลืมตาขึ้นมา จงมองดูพรหมจงมองดูพรหมิหานสี่เป็นอันดับแรกแล้วก็ดูที่บาทสี่ดูบารมีสิททั้งสี่ราการนี้มันอยู่ครบทนแล้วก็เจรณะสิบห้าจากนั้นไปจะจิตใจก็รสบายแล้วก็มานั่งไล่เบียสังโยชน์สิบระการตอนนี้เรามานั่งไลลเบียกันแล้ว สัญญาตสิบรายการเบื้องต้นคือห้าอย่างที่มีความร้ายแรงดันหนักเราผ่านมาแล้วได้แก่สก,กายะทิฏฐิอันดับต้นมีความรู้สึกว่าเราจะตายแล้วก็สีรับปตเสวิจิกิจฉาการสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในเรา ที่คำว่าไม่สงสัยหมายความว่าพระพุทธเจ้าห้ามอย่างไหนเราละอย่างนั้นทรงสนับสนุนอย่างไหนปฏิบัติอย่างนั้นมีในเราแล้วศีละตาบารามาตเรามีศีลบริสุทธิ์กามฉันทะเราตัดมันได้แล้วจะอนาคามี ปาฏิฆาอารมณ์ที่เข้ามากระทบใจคือบุคคลใดเขาจะแกล้งแกล้งให้สร้างความโกรธเราไม่โกรธในเขาให้อภัยทันอย่างนี้เราชนะมาแล้วต่อจากนี้ไปก็ไปทบทวนสังโยชนต่ห้าประการที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแปลวว่าเรื่องนี้เป็นอนุสัยมันเป็นกําลังใจที่ครัยากเสื่อมเลนึ่ง สังยอดห้าริการหลังก็คือหนึ่งรูป,ปราคะการหลงไหลฝ่ายฝันในรูปประชานคือเมาในการเข้าฌานเห็นว่าการเข้าฌานนี่เป็นของประเสริฐเป็นของเลิศเป็นของดีพอที่จะโอ,อ้อวดใครแต่ใครเขาได้ว่าเราทรงฌานได้ดีใช้เวลานานการเมาในรูปประชานอย่างนี้ไม่ดีแน่ ถ้าว่ารูปประชายก็ดีอารูปประชายก็ดีถ้าสมรการนี้เป็นแต่เพียงบันไดเพื่อเครื่องรองรับที่จะก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานถ้าจิตใจของเรายับยั้งอยู่แค่รูปรรประชายแล้วรูปประชัยไม่ก็ใช้ไม่ได้แต่ว่าท่านทั้งหลายถ้าอย่าทิ้งรูปประชายหรือรูปประชาอันโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้รูปประชัยถึงว่าได้อารูปประชาด้วยก็ตามได้ชั้นอะไรก็ตาม จะต้องทรงฌานไว้เสมอไม่ใช่ว่าถ้าเราจะไม่เมาในรูปฌานแล้วรูปฌานนั้นแล้วไม่เกาะรูปฌานแล้วรูปฌานมันก็ไม่ถูกเรื่องฌานนี้ต้องเกาะแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังทรงใช้ในสมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระที่เป็นอรหันตุองค์ก็ต้องทรงฌานเป็นปกติแต่ว่าฌานของพระอริยเจ้าเรียกว่าโลกุตระฌาน กำลังฌานฌานนังประการเพ่งด้วยการตั้งใจกำลังใจพ้นจากสภาวะโลกของโลกนั่นก็คือไม่ติดอยู่ในกามชันทะไม่จิตติดในโลภะไม่ติดอยู่ในความโกรธความฉาบัดไม่ติดอยู่ในความหลงเป็นกำลังฌานที่ตั้งใจตรงเฉพาะะนิพาน ฉะนั้นการที่ไม่ติดอยู่ในรูปประชานและรูปปะาแนแทนที่จะติดอยู่โดยเฉพาะว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นของดีสาม,มารถทรงกําลังจิตให้มัน่นคงจิตเราจะตั้งตรงไว้เฉพาะรูปประชานและรูปประชานแค่นี้เราไม่เอาเราก็เปลี่ยนไปว่าใช้กําลังใจให้เป็นฌานแต่ฌานนี้อยู่ในอุปสมานุสติกรรมฐาน คือเอาอุปสมานุสติกรรมฐานเข้ามาเป็นอารมณ์อุปสมานุสติกรรมฐานก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นว่าโลกนี้เป็นทุก,ทกข์เทวโลกหะืระมโลกเป็นสุขจริงแต่สุขไม่นานหมดบุญวาสนาว่ามันบารมีเมื่อไรก็ต้องลงกลับมาเกิดกันใหม่ไม่ก็ยุ่งกันอีกเป็นทุกข์เราไม่ต้องการฉะนั้นฌานในที่นี้ให้ตั้งไว้ใน อุปสมานุสติกรรมฐานจิตใจมีความพอใจในพระนิพพานเป็นอารมณ์ยางนี้ที่ว่าไม่หลงในอรูปฌานและอรูปฌานนะต่อไปก็มานะการถือตัวถือตนทรงตัดว่าอย่าถือตัวเกินไป ถ้ามาถูตัวเกินไปนี่ม่เกินพอดีไอ้ตัวนี่ต้องถือรักษาศักดิ์ศรีในฐานะของตนเมื่อเวลานี้เราเป็นคนจะไปกินข้าวกับหมานั่นมันไม่ได้นรือว่าเราเป็นฐาในฐานะพุทธศาสนากชนถ้าเราเป็นพระเราจะวิ่งเล่นกับเด็กมันก็ไมส่สมควรหรือว่าถ้าเราเป็นเนรเราจะกินข้าวเย็นขึ้นต้นไม้เล่นมันลิงมันก็ใช้ไม่ได้ อุบาสุอุบาสิกาทั้งหลายเป็นผู้ทรงศีลจะทำตนอย่างกระชมบาทที่เขาปราศจากศีลนั้นก็ไม่ถูกนี่คำมาถือตัวในพรอพระติเจ้าทรงกล่าวว่าอย่าถือตัวตัวเกินไปคำว่าเกินไปมันก็แสดงว่ายังมีคำ่าถืออยู่ให้ถืออยู่ให้สมควรกับฐานนะที่เราทรงอยู่ ไม่ใช่เป็นเกียดชาวบ้านเห็นว่าเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาเราดีกว่าเขาคนนั้นชั่วคนนี้ดีปล่อยเขาเราทรงอารมณ์ไม่ตามปัิยาสัยที่ในฐานะที่เราเป็นนักพรตทรงเนคขมะบาร,รมีประวัติบทคำว่าเนคขมะขมะบาร,รมีประวัติบทนี่บทเจ้าห่มผ้าเหลืองและไม่หม่มผ้าเหลืองก็ได้ นุ่งผ้าลายนุ่งผาสีก็ได้แต่ถ้าใจาเป็นพระใจประสจากกินเลสพระพุทธเจ้าจะเรียกว่าพระตั้งแต่ประสูดาบัญึ้นมาท่านเรียกรเาว่าพระคือเริ่มเข้าเขียงข้นงความดีที่เรียกว่าประเสริฐจะนั้นการถือตัวถือต,ตนที่เรียกว่ามณนะจงวางเสียแต่ว่าจงถือไว้แต่พอควรให้สมควรกับฐานะของตน ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระทศพลพระพุทธเจา้าท่านเป็นพระพุทธเจา้าเป็นจอมอราหันต์ท่านก็วางพระองค์ของท่านให้เหมาะสมในฐานะเป็นพระพุทธเจา้าแต่ก็ไม่ทงไม่ทรงถือขวาหาความใครใครจะอา,อาหารดีไม่พระองค์พรองค์ก็ฉันอาหารที่จะบ้านเขาเรียกว่าเลวให้มาแล้วพระองค์ก็ฉัน เวลาฉันก็ไม่เคยจต,ต้องหาแท่นที่ประทับเสมอไปที่ไหนก็ได้อย่างนางบุญทาสีเอาแป้นจีคือปลายข้าวกับรำผสมกันตำให้แหลกชุบน้ำทำเป็นแผ่นปิ้งแล้วก็ห่อชายพกมาเมื่อสวยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเธอถวายสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงรับก็เห็นว่าเธอแก้วมาจะชายพก แล้วก็ใส่บาทรพระพุทธเจ้าก็รับไม่ได้รังเ,เกียจเธอก็นึกว่าพระพุทธเจ้าคงจะฉันของดีจากบ้านเศรษฐีมหาเศรษฐีระวังไปมหากษัตย์สมเด็จพระรมทรงสวัสดิโสภาคให้พระนนทปู้าสังกติลงข้างทางแล้วก็ทรงฉันแป้นจีเดี๋ยวนั้นนางบุญทาสีดีใจเกือบตาย ในที่สุดฟังพระธรรมทีสนานในของพระพุทธเจ้าเพียงแค่สั้นๆถือเขาในประสูนดาบันเห็นไหมละ่ะนี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าก็ทรงถือพระองค์ว่าเป็นพระพุทธเจ้าวางลีลาให้เหมาะสมแต่ถ้าว่าไม่ถือตัวเกินไปจุงกระทั่งคนก็ให้อะไรตามทางก็ไม่รับ ให้ของเหลวไม่กินนั่นพระนางบุญทาสีนึกเท่านั้นสมเด็จพระพระุวันทรงนั่งที่ตรงนั้นแล้วก็ฉันเลยอย่างนี้ถ้าเราจะมองกันไปสำหรับคนเมาในชีวิตเมาในศักดิ์สีจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระมหามนีในหน้าโกรธจะไม่เป็นเรื่องวางตนไม,ม่เหมาะสมถ้าท่านความจริงท่านวางตนเหมาะสมแล้วท่านไม่ได้ไปทุกคลีกับน,นางบุญทาสี ไม่ได้ไปจับมือถือแขนแสดงว่าพระองค์ทรงโปรดปรานว่าเธอเป็นคนจนเธอทําบุญเท่านี้นก็ดีแล้วขึ้นชื่อว่าทําบุญทรงกุศลลูขังวาปเนียตังวาของปรานีก็ตามหรือว่าของเลวก็ตามก็คอนราคาถูกถ้าใจของท่านพูดทำบุญมีจิตเปมนกุศลจริงๆก็ไม่อานิสงส์มาก นี่การวางตัวก็ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคและโดยเฉพาะอ,อีกท่านหนึ่งก็คือพระสารีบุตรพระสารีบุตรนี่เป็นเสน่ห์ของคนทุกชั้นตั้งแต่คนแก่งามเหนือไปทั้งเด็กเล็กๆท่านวางตัวสม่ำเสมอเข้าไปในที่ใดก็ทำตัวเสมอกับบุคคลนั้น เข้าไปบ้านไหนก็ตามเด็กเล็กกว่าจูงหน้าดึงแขนดึงขาดึงหน้าดึงหลังบางคนก็ขี่คอห้อยคอโห้นคอ,อ,อก็ตามใจภาษาในบทปริวาอะไรท่านักึกษากำลังใจของเด็กถือว่าเป็นคนเข้าถึงคนเป็นคนดีนี่การกระทำอย่างภาษาในบทนี้ก็คนเอาตัวอย่างแต่ถ้าว่าอย่าไปเล่นกับเด็ก เราสแสดงถึงความไม่ตายกับเด็กนี่เป็นการวางตัวนะถ้าทําได้อย่างนี้ก็네สแสดงว่าเราหมดการถือตัวถือตนเป็นการตัดสัญญน์มาทั้งแปข้อก็เลยจะเป็นหลานต่อไปองค์สมเด็จพระสุสวรรกล่าวว่าอุทธิจะความฟุ้งของจิตเห็นไหมละ่ะเคยบอกแล้วว่าเปอนาคามียังมีอารมณ์ฟุ้ง ในการฟุงของอนนาคามีนี่ไม่ได้ฟ <üf ule> ุ้งลงมันฟงขึ้นแลวฟุงทรงตัวก็ได้แกบในการบางครั้งอาจจะมีอารมณ์พิดเมื่อเราทรงความเป็นอนาคามีเรานีองค์สมเด็จพระธรรมสามมิกล่าวว่าเราตายจากความเป็นคนแล้วไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็บำเพ็ญบารมีนิพพานบนนั้น ดีไม่ดีจิตจะคิดสั้นเราไว้นิดว่าช่างมันเทเอาแค่นี้ก็อขอแต่ถ้าว่าชีวิตก็เรายังมีอยู่เราจะรอเพื่อทํำในการต่อไปนะั้นมาสมควรการทํางานทุกอย่างให้เสร็จเสียเดี๋ยวนี้แน่นอนดีฉะนั้นอารมณ์ฟุ้งพระนาคามีมีมแค่นี้แล้วก็ตัดใจโดยเฉพาะใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์มีความนิยมว่าเราต้องการนิพพานในชาตินี้ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ไม่มุ่งหวังอะไรทั้งหมดมนุษยสสนโลกก็ดีพะมโลกก็ดีเทวโลกก็ดีไม่เป็นที่นิยมสําหรับเราอย่างนี้ก็ถือว่าตัดอารมณ์ฟุ้งเส้นได้แล้วสบายต่อมาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตัดว่าตัดอวิชชาอาวิชชานี้แยกเป็นธรรมะได้สองอย่างคือชั้นทักับราคะ ไม่อยากแตียงตอนนี้ไม่มีอะไรยากมันหมดแล้วฉันทะกับราคาก็คือฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์มีความพอใจเป็นเทวดามีความพอใจเป็นพรหมไม่ไม,ไม่อย่างนี้ไม่มีสําหรับเราราคะาเหน็นมนุษย์สวรรค์สวยเทว่าโลกสวยพรหมโลกสวย,สวยไม่มีสําหรับเราเราต้องการพนิพาน อารมณ์อย่างนี้จะตัดได้อย่างไงตัดได้เพราะอาศัยอารมณ์เมตตาจิตคือเมร์มยินหวนกลับเข้าไปตัดจุดเดียวไม่ต้องตัดทั้งหมดคือตัดจุดเดียวที่สกาย,ยาทิฏฐิมาพิจารณาร่างกายว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่าร่างกายมันไม่ใช่เรามันไม่ของเราไม่ใช่ของเราอธิบายม,มามากแล้วมันเป็นธาตุสี่ ถ้าสี่นี้มันมีการเกิดก็มีการเสื่อมและการสลายตัวแในร่างกายนี้มันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราในร่างกายของคนอื่นละ่ะถ้าเราไปรักเขาไปแต่งงานกับเขาไปอยู่กับเขามันจะอยู่กันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไหมแล้ามีอะไรบ้างที่ร่างกายของเขาจะพยุงร่างกายของเราไม่แก่ พยุงร่างกายของเราไม่ป่วยพยุง you ร know, no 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 ่างกายของเราไม่ให้ตายพยุงร่างกายของเราไม่มีทุกข์มันทาได้ไหมก็ทําไม่ได้เนื่องานั้นเมื่อร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราเราก็ไม่สนใจในมันเสียเสียสนใจทําไมไม่ช้าไม่กระพังจะตายเมื่อไรก็เชิญเมื่อมันตายเสียนได้เมื่อไรเราไปนิพพานเมื่อนั้น น่านขอบรรดาท่านพทธบริษัททุกท่านในตอนนี้ต้องทบทวนในสัน์สิระการอยู่เสมอรีกว่าทบทวนกันทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทบทวนข้อตนเมื่อร่างกายเป็นเราแล้วมาใช่เราเขามาใช่เรานี้เป็นท่านสี่เป็นเรื่องด้านที่อาศัยโชยคราวแล้วเราจะเกาะมันเพื่อประโยชน์อะไรมันเลยก็ไปหาความตายเราก็รู้ คนอื่นเขาตายให้เม็นโสดโมไปชาตินี้ชาติเดียวเป็นชาติสุดท้ายที่เราจะเมากลายแบบนี้ร่างกายของคนอื่นเราก็ไม่ถือเป็นสาระสมบัติทั้งปวงในโลกทั้งหมดปรากฏว่ามันไม่เชียเราไม่เชียของเราตายแล้วอไปไม่ได้ปล่อยมันไปมันจะไปทางไหนก็ตามใจมันจิตใจของเราก็ไม่มีการผูกพันในร่างกายของเราด้วย ไม่มีความโผกพันในร่างกายเขาบุคคนอื่นด้วยไม่มีการผผกพันในวัตถุธาตุทั้งหลายด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีชีวิตยอยู่ก็ใช้มันตายแล้วก็เลยการกิตก็เป็นสุขอารมณ์ในตอนนี้สําหรับอารมณ์ที่เข้าถึงอรหัตผลบรรดาดาทพุทธศาสน,น,นิกชนอารมณ์จะมีความเบา,ากระทบอารมณ์อะไรทั้งหลายก็ตามมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเป็นธรรมดา ผู้คนดาดก็ถือว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่พ้นการนินทานด่าว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกเพราะประสบกับคำสรรเสริญก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือจิตใจไม่หวั่นไหวใจปกติที่ทตานบอกว่าบันิตเมีารมณ์ไม่ขึ้นไม่ลงคือไม่หวั่นไหวไม่โกรธเท่าด่าก็ไม่กรธวเขาชมก็มายินดี เพียงเท่านี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าพรมิหันสี่ช่วยท่านเป็นอรหันได้ที่นั้นสําหรับพรมิหันสี่ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้จบแล้วต่อทีนี้ไปข้องสาวกองข้ํมเดตตที่แก้วตั้งกาให้ตรงดํารงจิตให้มันอยู่ในอิสยาบทที่ท่านเห็นว่าสบายจริญสมถภาวนาพิจารณาและภาวนาไปตามอธิยาสายจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี